เฮ้ยเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับขออีกนิดนึงตรงนี้สำคัญเลยนะครับ คือไอ้ที่ผมบอกนี่ก็คือว่า ก็คือช่อง เก็บสมบัตินะครับคือเป็นท้องพระคลังนะครับเนี่ย ท้องพระคลังของเรือนะครับดูจากตรงไหนนะครับว่าเป็นท้องพระคลังนี่ครับนี่ เขาเรียกว่าชุยเฉียนะครับเป็นไม้บรรทัด นะ ของจีนนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ แป่ลีหนีกัวเกียบไห่ปึ้งนะครับเนี่ย ตัวใช้เนี่ยตัวแรกเลยนะครับเนี่ยตัวใช้เนี่ยโชคลาภเงินทองนะครับ เนี่ยโชคลาภเงินทองตัวใช้นะ แต่ นะแต่ละช่องนะครับเนี่ย จะ ลงที่ตัวใช้นะ บาง ลำนี้เขาจะเป็นตัวใช้ล็อกแรกนะครับเนี่ยนะ จะลง ทุกช่องเลยนะครับเนี่ยนะ ภายในสีแดงนะครับเนี่ย สีแดงด้านบนนะครับเนี่ย เขาจะได้ช่องเล็กนะครับช่องไหนก็ได้นะครับช่องเล็กเป็น โชคลาภเงินทองนะครับเป็นแบบ ไซส์42เซนนะครับ แต่68เซนเนี่ยนะครับเขาจะพิเศษนะเนี่ย เขาจะพิเศษกว่านะครับเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวใช้นะวัดจากหัวถึงนะ กล้องไม่พอนะครับมัน พอดีไม่มีคนช่วยซูมเข้าซูมออกนะครับเนี่ยครับตัวใช้นะครับ ใช้ไซส์2นะครับ มันจะ เก็บนะคลังสมบัติได้เยอะกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าพระคลังท้องพระคลังเราใหญ่เนี่ยเราก็จะเก็บเงินเก็บทองได้เยอะนะครับ เราหามาเยอะนะเราก็ต้องเก็บได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราหามาได้เยอะแต่ช่อง ที่เราเก็บ ไว้น้อยนะครับเราก็จะ เก็บไว้ได้น้อยนะครับตาม ศาสตร์ ความเชื่อของโบราณแล้วนะครับเนี่ย เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอ๋อตัวนี้นะครับ คือเขาจะมี8ตัวใช้แปรลี้หงีกัวเกียบไห่ปึ้งนะครับ แล้วก็จะวนกลับมาที่ตัวใช้อีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ แปรลี้หงีกัวเกียบ ไห่ปึ้งนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ตรงนี้ว่าที่ผมบอกว่าสำคัญนะครับนั่นก็คือว่า จะต้อง ปิดนะให้เสร็จนะภายในวันที่ ห่อเรือนะวันแรกนะ เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยเนี่ยนะครับ โอเคนะรอบนี้เราต้อง ขอ พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ